สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตามทุกท่าน เข้าสู่โรงเรียนหลวงสินราชรังสฤษฎ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร รายงานการนิเทศติดตามการเตรียมความพร้อมของโรงเรียน ด้านที่ 1 ด้านโครงสร้างพื้นฐาน โรงเรียนหลวงสินราชรังสฤษฎ์มีการดูแลสภาพแวดล้อมบริเวณรอบๆ บริเวณโรงเรียนให้สะอาด สวยงาม และปลอดภัย ปราศจากต้นไม้กิ่งไม้ที่ก่อให้เกิดอันตราย มีอาคารเรียนและอาคารประกอบการ สิ่งก่อสร้าง สนามกีฬา สนามเด็กเล่น ที่มีความมั่นคง แข็งแรง ปลอดภัย สะอาด และสวยงาม ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ ห้องสมุด มีความสะอาดเป็นระเบียบ เสริมสร้างบรรยากาศน่าเรียนทั้งในและนอกห้องเรียน มีวัสดุอุปกรณ์พร้อมใช้งาน ระบบการบริการที่เหมาะสมและปลอดภัย ห้องน้ำมีความมั่นคง แข็งแรง ปลอดภัย สะอาดทั้งภายในและภายนอก มีอุปกรณ์และระบบน้ำใช้ได้เป็นปัจจุบัน มีการตรวจสอบความพร้อมใช้งานของระบบไฟฟ้าและเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่เสมอ ในงานกิจการนักเรียน ทางโรงเรียนและผู้อำนวยการมีความใส่ใจและห่วงใยในเรื่องพฤติกรรมของนักเรียน ได้มีการเฝ้าระวังในเรื่องของนักเรียนพกพาอาวุธมาโรงเรียน การทะเลาะวิวาท และสารเสพติดอย่างต่อเนื่อง มีการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์ที่เป็นอันตรายภายในบริเวณโรงเรียน และทางโรงเรียนมีความใส่ใจในเรื่องสุขภาพและอนามัยของนักเรียน เพื่อเตรียมความพร้อมในการเริ่มเรียน อีกทั้งยังมีแผนเผชิญเหตุด้านความปลอดภัยของผู้เรียนและบุคลากรในสถานศึกษา ด้านที่ 2 ด้านโครงการอาหารกลางวันและนมโรงเรียน โรงเรียนหลวงสินราชรังสฤษฎ์ได้มีการจัดทำโครงการขอสนับสนุนของเงินอุดหนุนตามโครงการอาหารกลางวัน จากเทศบาลตำบลหลักห้า มีการจัดเมนูอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการให้กับนักเรียน สอดคล้องกับโปรแกรมไทยสคูลลันช์และมีภาชนะที่สะอาด มีการจัดซื้อจัดจ้างตามโครงการอาหารกลางวันในรูปแบบจัดจ้างเหมารวมซื้อวัตถุดิบและคนทำอาหาร และมีการจัดสรรอาหารเสริมนมให้กับโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนได้รับแคลเซียมในปริมาณที่เพียงพอและเหมาะสมต่อวัย ด้านที่ 3 ด้านการดูแลความปลอดภัยในการรับส่งนักเรียน ผู้บริหารโรงเรียน ครูเวรประจำวัน ยืนรับนักเรียนบริเวณหน้าโรงเรียนในเวลาเข้าเรียนและเลิกเรียนของทุกวัน มีการตรวจสอบการออกนอกโรงเรียนของนักเรียนเป็นพิเศษ และให้ความสัมพันธ์กับเรื่องของความปลอดภัยและวินัยจราจร มีการเน้นย้ำนักเรียนให้ขี่รถจักรยานหรือรถจักรยานยนต์มาโรงเรียนด้วยตัวเอง ให้มีการสวมหมวกกันน็อกและรักษาวินัยจราจร เพื่อให้นักเรียนมีความปลอดภัยมากที่สุด ด้านที่ 4 ด้านการเตรียมพร้อมห้องเรียน DLTV ในห้องเรียนทุกห้องเรียน มีโทรทัศน์อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม นักเรียนทั้งห้องเรียนสามารถมองเห็นโทรทัศน์ได้อย่างทั่วถึง และจัดโต๊ะให้นักเรียนสามารถเห็นได้อย่างทั่วถึงโดยไม่ส่งผลต่อสุขภาพของนักเรียน ด้านที่ 5 ด้านหลักสูตรและการจัดการศึกษา ทางโรงเรียนมีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ทั้งในระดับปฐมวัยและการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีหลักสูตรกลุ่มสาระครบทั้ง 8 กลุ่มสาระ มีการจัดทำโครงสร้างหลักสูตร ระบุรายวิชาพื้นฐานและรายวิชาเพิ่มเติม มีโครงสร้างเวลาเรียนและโครงสร้างหลักสูตรที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการจัดทำตารางเรียนและตารางสอนภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ครบทุกชั้นเรียน ครูทุกคนมีการจัดทำโครงสร้างรายวิชา และมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีองค์ประกอบครบถ้วน มีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยรูปแบบการสอน Active Learning มีการบูรณาการเพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะในศตวรรษที่ 21 และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ด้านที่ 6 ด้านการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มีการกำหนดค่าเป้าหมายและประกาศใช้มาตรฐานของสถานศึกษา มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการกิจกรรมต่างๆ รวมถึงมีการแต่งตั้งกรรมการรับผิดชอบ ระบบประกันคุณภาพภายใน มีการประชุมมอบหมายงานในสถานศึกษา และมีการจัดทำรายงานการประเมินตนเองประจำปีค่ะ ด้านที่ 7 การนิเทศภายใน โรงเรียนหลวงสินราชรังสฤษฎ์มีรูปแบบการนิเทศภายในของโรงเรียนที่มีชื่อว่า Empower Model สร้างพลังสร้างการเปลี่ยนแปลง ด้วยระบบการนิเทศภายในโรงเรียน พลังจากภายในสู่อนาคตใหม่ที่พัฒนา Empower Model สร้างพลังสร้างการเปลี่ยนแปลง E Efficiency ประสิทธิภาพ การจัดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพโดยครูที่มีคุณภาพ M Mindset ผู้บริหารและครูมีแรงจูงใจจากภายใน และมีเป้าหมายในทิศทางเดียวกันในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ P Performance การปฏิบัติเพื่อให้บรรลุเป้าหมายในการพัฒนาประสิทธิภาพของการจัดการเรียนการสอน โดยใช้การประเมินผลการปฏิบัติงานเป็นเครื่องมือในการชี้วัดความสำเร็จ O Organization มีองค์กรที่เข้มแข็งและมีเป้าหมายไปในทิศทางเดียวกัน W Widely Known การเผยแพร่ผลงานทางวิชาการเป็นการสื่อสารเพื่อเผยแพร่ความรู้ที่ได้จากการปฏิบัติจริงต่อสาธารณชน ผ่านทางช่องทางต่างๆ E Effectiveness ผลสำเร็จหรือการทำงานให้บรรลุเป้าหมายในเชิงคุณภาพ เชิงปริมาณหรือทำตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ R Reflection มีการสะท้อนผลที่เกิดจากการปฏิบัติงานเพื่อพัฒนาการเรียนรู้อย่างเป็นระบบและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น การดำเนินการการเตรียมความพร้อมของโรงเรียนตามจุดเน้นของสพป.สมุทรสาคร ด้านที่ 1 พอเพียง โรงเรียนหลวงสินราชรังสฤษฎ์ได้มีการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาปรับประยุกต์ใช้ในโรงเรียน โดยมีการกำหนดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บูรณาการลงในหลักสูตรกลุ่มสาระทุกกลุ่มสาระ และบูรณาการเข้ากับการจัดการเรียนรู้ในทุกระดับชั้น โดยปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักความพอเพียง พอประมาณและมีภูมิคุ้มกัน มีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างทักษะอาชีพ สร้างผลิตภัณฑ์ในชื่อแบรนด์ว่าลูกคุณหลวง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนสามารถนำความรู้ ทักษะและกระบวนการไปใช้ในชีวิตประจำวัน และสร้างประโยชน์ในอนาคต อีกทั้งยังขับเคลื่อนการดำเนินชีวิตแบบพอเพียงโดยการออมเงินกับธนาคารขยะ ซึ่งนักเรียนมีการเข้าร่วมในทุกระดับชั้น เพื่อให้เกิดการวางแผนการใช้เงินสำหรับชีวิตประจำวัน และการวางแผนในอนาคตอีกด้วย ด้านที่ 2 ความปลอดภัย โรงเรียนหลวงสินราชรังสฤษฎ์ดำเนินการตามโครงการสถานศึกษาปลอดภัย โดยได้ร่วมการจัดทำแผนเผชิญเหตุเพื่อรับรองสถานการณ์ต่างๆ และโรงเรียนดำเนินการเกี่ยวกับการปรับปรุงสถานที่ให้มีความสะอาด ปลอดภัย เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีการดูแลนักเรียนจัดครูเวรดูแลหน้าประตูโรงเรียนช่วงเช้าและเย็น ควบคุมดูแลการใช้รถบนถนนและพาหนะในการมาเรียนของนักเรียน นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังได้ประสานงานกับทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโรงเข้และโรงพยาบาลบ้านแพ้วในการตรวจสุขภาพร่างกายและสุขภาพช่องปาก พร้อมทั้งดูแลฟันให้กับนักเรียนชั้นป.1 รวมถึงฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกให้กับนักเรียนอายุ 11-17 ปี และวัคซีนบาดทะยักให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 อย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ยังมีการดูแลในเรื่องของการคัดกรองเด็กพิเศษให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 เพื่อให้นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของสุขภาพอนามัย และสามารถปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้อง มีกิจกรรมแปรงฟันในทุกระดับชั้นในช่วงกลางวัน ซึ่งส่งผลให้นักเรียนมีสุขอนามัยที่ดี ด้านที่ 3 คุณภาพ งานวิชาการ นักเรียนอ่านออกเขียนได้ทุกคน โรงเรียนหลวงสินราชรังสฤษฎ์มุ่งเน้นให้ครูจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning มีนโยบายในแต่ละชั้นท่องสูตรคูณ ท่องอักขยาน และสอนเสริมในวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ จัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างหลากหลายให้เหมาะสมกับผู้เรียนในแต่ละช่วงวัย งานบุคคล โรงเรียนมีการสนับสนุนครูให้ทำวิทยาฐานะ โดยการส่งเสริมให้ความรู้อบรม หรือการทำ PLC เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจไปในทิศทางเดียวกัน มีการจัดทำสวัสดิการโรงเรียนเพื่อช่วยเหลือดูแลครูภายในโรงเรียน เพื่อเป็นการเสริมสร้างกำลังใจและสร้างความสุขในการทำงาน ด้านงานงบประมาณ มีการดำเนินการใช้จ่ายเงินในโครงการต่างๆ ตามแผนปฏิบัติการปีการศึกษา 2566 ด้วยความชัดเจนถูกต้องและเป็นระเบียบ งานทั่วไป มีการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชน ผู้ปกครอง กรรมการสถานศึกษาเครือข่ายต่างๆ เป็นที่ปรึกษาหารือแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อที่จะขับเคลื่อนโรงเรียนไปในทิศทางเดียวกัน โดยคำนึงถึงตัวนักเรียนเป็นสำคัญ มีการสร้างเครือข่ายต่างๆ เช่นวัด ชุมชน โดยมีการให้คณะครูและนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมและจิตอาสากับทางวัดคุ้งประชาธรรมาราม เพื่อปลูกฝังให้เกิดคุณธรรมจริยธรรมในตัวนักเรียน กิจกรรมเด่นของโรงเรียน 1. รางวัลผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ของโรงเรียน ระดับดี ด้านการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้วยระบบการนิเทศภายในโรงเรียน พลังภายในสู่อนาคตใหม่ที่พัฒนา 2. รางวัลผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ของครูผู้สอน ระดับดีเยี่ยม ด้านการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ด้วยการออกแบบการเรียนการสอนแบบสร้างสรรค์เป็นฐาน Creativity Based Learning 3. โรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กประถมศึกษา บ้านวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รอบที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ถึง 2568 4. โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง 5. รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย โรงเรียนหลวงสินราษฎร์รังสฤษฎ์จะเป็นพลังในการพัฒนาการศึกษา และพัฒนาผู้เรียนให้ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงในโลกยุคปัจจุบัน สร้างเยาวชนที่มีคุณภาพ เพื่อประเทศชาติและชาวบ้านดอนราวของเรา ขอบคุณค่ะ